ไอ้ตัวนี้นะ เอโดซีเนี่ยนะ
ครับ
มาจริงหลวงพ่อบอกถ้าดื่มได้นะไม่ใช่โฆษณาเขาแต่ว่าเรื่องจริง
ครับ
ยืนยันว่าหายจริงๆด้วย นะและเป็นประโยชน์จริงๆไม่ได้เสียเงินมากมาย เสียพอสมควร
เนี่ย 999
แล้วไม่ต้องกินหลายอย่างด้วย
ขวดละ999 กินได้เดือน
แค่ เสียเงินไปถึง1,000 บาทเราหายชีวิตเราโปร่งใสเนี่ย แล้วพ่อ จึงอนุโมทนาว่าตัวเนี้ยนะ อยากจะฉันไปเรื่อยๆแต่มันหายแล้วอะไรเนี่ยหายแล้วปกติแล้ว
ครับ
ดีแล้วไปให้หมอเช็คมาเรียนไปตรวจจิตเอาซ่องไปกลงเอาซ่องมา
สอง
เอากล้องไปส่งในกระเพาะเนี่ยปรากฏว่าแผลหาย เนี่ย ดูทีตัวเนี้ย เป็นอาหารที่ผลิตภัณฑ์อาหารที่เสริม และเป็นยารักษาโรคช่วยได้หลายอย่างตัวนี้ความเข้าใจนั้นพ่อเข้าใจยังไง เข้าใจว่าฉันแล้วหาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงบริหารงานของสังคมพุทธศาสนาได้มากมายสร้างโรงพยาบาลเสร็จไม่2 ตึก